ไอ้อ้วนอ้วนก็หื่นเกินอ่ะลูก ถ่ายคลิปไม่ได้เลยอ่ะ คือแบบต้องเอาน้องหนีจากอ้วนอ่ะ
ใจจะขาดแล้ว ขอเขาแน่ ขอเขาแน่
ตั้งชื่อว่าอะไรนะป้าลินจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน ปานทำน้องเบาๆลูกทำน้องเบาๆทำน้องเบาๆนะ
เห็นตัวเล็กไม่ได้เลย
ดูน้องดูน้อง ดูนะทุกคนดูดูดู
แม่
ทุกคนดูนะทุกคนดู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 เดี๋ยวจะทำอะไรกับน้อง ไม่ได้อ้วนน้องยังเล็กอยู่ โอ้ย
คนนี้มาก เจ็บไหม
น้องยังเล็กอยู่น้องฉี่แตกอะลูกน้องกลัวน่ะ น้องกลัวแล้วเนี่ย
ยังเล็กอยู่
น้องยังเล็กอยู่
น้องเขายังเล็กอยู่เขายังไม่ได้โต แม่เพิ่งไปรับตัวเล็กมานะเขาเป็นตัวใหญ่แล้วเขาเป็น5 เดือนอ่ะจะไปทำน้องเขาปั้นเขาปั้นโตแล้วนะ นี่ป้าลินหมาของใครอ่ะ ป้าลิน ว่าไป
วานน้องฉี่แตกอะลูกน้องกลัว
จริงเหรอ โอ้ย
อย่าโดดนะคะ อย่าโดดนะลูกอย่าโดดนะ
ไปเอาตอนแล้วเขาปั้นไง
เฮ้ยดมใหญ่เลย
เป็นผู้ใดวะผู้ใดวะผู้ใดเนี่ยแม่ ผู้ใดเนี่ยแม่ผู้ใดน้องบักหล่าเนี่ย น้อง น้องบักหล่า บักหล่าไม่น้อง น้องบักหล่า น้องบักหล่า
ทำน้องเบาๆไหนน้องงับแล้วน้องงับหนูนะ น้องงับนะ ไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป น้องฉี่แตกเลย ไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้ดีใจอ่ะลูกดีใจดีใจทำน้องเบาๆเบาๆเดี๋ยวแม่ดุนะ วุ่นเลยวุ่นเลยว่าน ดูนะทุกคนดูนะ ถือกล้องด้วยจับลูกด้วย ทำน้องแรงลูกอย่าทำน้องแรงดมน้องเฉยๆดมน้องเฉยๆอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวน้องน้ำก่อนนะ ดมเฉยๆดมเฉยๆดมน้องแต่ดม หยอกกัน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  ใจเย็นๆลูกอย่าทำน้องแรง โอ้ยฉี่แตกเลยลูก ทำน้องแรงนะ ทำน้องเบาๆเบาๆน้องฉี่แตกเลยนะทุกคน เบาเบา
ยังนี่ยังกูว่าบอกอันนี้ไหม
ไงลูกฮะ พี่ป้าทำอะไรหนู
ยังนี่ยังกูข้าวปั้นยังนี่ยังกูยังกู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้น้องกินก่อนไป นั่งลงนั่งลงว่านั่ง ทำน้องเบาๆนะ น้องเบาๆนะลูก เบาๆน้องขาหักพอดีลูก ปัน ไอ้อ้วนมันจะมาขึ้นน้องได้ยังไงน้องยังเล็กอยู่ อ่านโทรศัพท์แม่ โทรศัพท์แม่ ป้านหยุดอ่ะงั้นแม่เอาน้องเก็บนะ โอ้ยมันจะมาขึ้นน้องยังไงน้องน้อยอยู่ไหม ไอ้อ้วนมันเหินเห็นไหมล่ะทุกคน เหินไปแล้วนะเราอะ
ผู้ใดแม่ผู้ใด เงื้อนอนก็ตาหักแท้แม่
เอาน้องไว้บนโต๊ะก่อนทุกคนไม่ไหว โอ้ตายตายตายอ่ะลูกค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะ ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหไม่ไหวเลยโอ้โหไล่ขึ้นน้อง โอ้โหตายตาย ไล่ขึ้นคล่อมน้องไม่หยุดเลยทุกคนโอ้โห ตายตายน้องก็แบบกลัวเลยอ่ะ น้องยังกลัวเลยเนี่ย โอ้โห ว้ายฉี่ใส่โซฟาแล้วลูกโอ้หนูปูหนูเอื้อด้วยอ่ะมาหนูไม่เอื้อหนูเอื้อใส่โซฟาแม่นะคะลูก ไอ้อ้วนเพราะอ้วนคนเดียวเลยลูก
หนูอื้อใส่โซฟาทำไมอะคะ แม่เพิ่งซักมาเมื่อกี้นี่ค่ะ
เอาเดี๋ยวตก อ่ะ จะเลิกดื้อยังล่ะฮะ เลิกดื้อยัง
อยากออกอยากออกค่ะอยากออกค่ะ ค่ะคุณแม่ขาหนูอยากออกค่ะ คุณแม่ขาหนูอยากออกค่ะโอ้หนูอยากออกค่ะ
อยากเล่นเหรออยากเล่นกับพี่ปั้นเหรอ พี่ปั้นขาโหดเว้ย ไอ้อ้วนอ้วนก็หื่นเกินอ่ะลูกถ่ายคลิปไม่ได้เลยอ่ะคือแบบต้องเอาน้องหนีจากอ้วนอ่ะ
ใจจะขาดแล้วขอเขาแน่ขอเขาแน่ ขอเขาแน่แม่
หนูเข้ามาหนูห้ามกวนน้องนะ นะ โอ้โหโอ้โหมีเสียง เหรอคะ เบาๆลูกเบาๆนะเข้าปั้น กระดูกหักพอดี เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆทำน้องเบาๆลูกเล่นน้องเบาๆลูก เล่นน้องเบาๆนะครับ เล่นน้องเบาๆนะลูกนะ
อ๋อหนูจะขึ้นหนูจะขึ้นหนูขึ้นมาได้ไหมแม่ แม่อีหลาขึ้นมาได้แม่
อยากขึ้นเหรอคะโอ้โหอยากขึ้นค่ะให้น้องขึ้นด้วยเลยลูก
อยากขึ้นค่ะ งับงับแม่
ตายแล้วความปรวนกำลังมาเยือน เบาๆลูกเข้าปั้น เบาๆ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 เบาอ้วนเบา เบาอ้วนเบา
ง่ายลงมาลงมา อีหลาอยากขึ้น อีหลาอยากขึ้นน้ำแม่ ขึ้นน้ำแม่ขึ้นมาได้
โอ้โห โอ้โห พี่ป้านพี่ป้านเบาๆลูก พี่ป้านเบาๆลูก เบาๆครับเบาๆลูกเบาๆเบาๆแม่มันนี่ สนุกอะลูก สนุกอะลูกเหรอ
เฮ้ยมวนกุบว่ะ เฮ้ยหาแม่ดีกว่า
เบาๆป้าน เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆ หนูจะไปหมุนน้องอย่างนั้นทำไม แม่น้องปวดฉี่ป่ะ ไม่ฉี่แล้ว ฉี่แล้ว
เออมวนแต่ว่ามีมูแล้วเออ คือแต่ว่าเฮ้ยบักหลามีมูเล่นแล้วเออบังงอแม่แล้ว เออบังงออีแม่แล้วเด้อบักหลาเป็นบ้า
เป็นบ้าเลยนะครับเนาะ โอ้ไม่นะโอ้โหโอ้อย่าทำพี่น้องโอ้ย โอ้อย่าทำพี่น้องโอ้โห โอ้ยอมน้องตลอดเลย โอ้โหโอ้โห สนุกใหญ่เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่ช่วยเนี่ยเออแม่จ๋าช่วยหนูด้วยค่ะแม่ขา แม่จ๋าช่วยหนูหน่อย
ป้านเบาๆลูกเบาๆ โอ้ โอ้โห อะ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  ไม่พี่ปั้นไม่เล่นแรงลูกไม่เอาไม่เอา อย่าทำน้องแรงนะลูกน้องกระดูกหัก ปาน ปานน้องล้มแล้วนะไอ้อ้วน